สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิง เจ้าสาตีหูนะครับ ตอนนี้ยังเป็นไก่หนุ่มอยู่ครับ เป็นทายาท พระจันทร์เสียวโกโก้ เป็นสายเลือดหนุ่มโรงหมี่นะครับ ตัวนี้ตีแต่หูครับ ตีคู่ต่อสู้ ตีหูเสียขาทุกโตครับ ฝากติดตามเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้มีคลิปอยู่ครับ แต่อยู่ในทางเฟซบุ๊ก เป็นเด็กปั่นตัวต่อไปครับ ฝากติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ